สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่คาบเรียนภาษาไทยกับครูเซฟเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูเซฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เมื่อเราพูดถึงภาษาไทยนะคะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า ทำไม คำหรือประโยคนะคะ สามารถมีได้มากกว่าหนึ่งความหมาย และมีความหมายที่หลากหลาย นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษาและน่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราได้ความรู้ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายโดยตรงกันก่อนนะคะ ความหมายโดยตรง หมายถึง คำที่มีความหมายอย่างตรงไปตรงมา ตามตัวหนังสือ เมื่อฟังหรืออ่าน แล้วจะเข้าใจได้ทันที ไม่ต้องแปลความหรือตีความ ตัวอย่างความหมายโดยตรงนะคะ 1. เต่า ความหมายโดยตรงหมายถึง ชื่อสัตว์เลื้อยคลาน มีกระดองหุ้ม 2. หมู ความหมายโดยตรงหมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์กีบคู่ จมูกและปากยื่น 3. หิน ความหมายโดยตรงหมายถึง ของแข็งประกอบด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ 4. ลูกเสือ ความหมายโดยตรงหมายถึง ลูกของเสือ 5. เหยียบย่ำ ความหมายโดยตรงหมายถึง เหยียบไปเหยียบมาอยู่นาน เรามาดูความหมายโดยนัยกันบ้างนะคะ ความหมายโดยนัยหมายถึง คำที่มีความหมายแฝง หรือมีความหมายโดยอ้อม ไม่ตรงตามตัวหนังสือ เมื่อฟังหรืออ่าน แล้วจะต้องตีความ เรามาดูตัวอย่างความหมายโดยนัยกันบ้างนะคะ 1. ลิง ความหมายโดยนัยหมายถึง อาการที่แสดงกริยาซุกซน อยู่ไม่สุข 2. หมู ความหมายโดยนัยหมายถึง บุคคลที่โดนหลอก หรือเอาชนะได้ง่าย 3. หิน ความหมายโดยนัยหมายถึง ยากมาก เข้มงวดมาก เหี้ยมมาก 4. ลูกเสือ ความหมายโดยนัยหมายถึง นักเรียนชายที่แต่งกายสีกากี สวมหมวก มีผ้าพันคอ เข้าฝึกอบรมให้มีวินัย 5. เหยียบย่ำ ความหมายโดยนัยหมายถึง ย่ำยี ดูถูก เราจะเห็นว่าคำในภาษาไทยนะคะ มีเป็นจำนวนมาก มีทั้งที่ใช้ความหมายโดยตรง และใช้ความหมายโดยนัย หากคำคำนั้นนะคะ ไปปรากฏเพียงลำพัง เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าคำนั้นใช้ความหมายโดยตรง หรือใช้ความหมายโดยนัยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคำคำนั้นไปปรากฏร่วมกับคำอื่นหรือข้อความนะคะ จะทำให้เราเข้าใจความหมายได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เด็กๆจึงควรฝึกพิจารณาความหมายอย่างตรงไปตรงมานะคะ ตามตัวหนังสือเมื่อเวลาที่เราฟังหรืออ่านนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูเซฟจะยกตัวอย่างคำที่เป็นความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 หุ่นยนต์ ความหมายโดยตรงหมายถึง หุ่นที่ทำเป็นรูปคน มีเครื่องกลไกภายใน สามารถทำงานหลายอย่างแทนมนุษย์ได้ ตัวอย่างประโยค พ่อซื้อหุ่นยนต์มาจากประเทศญี่ปุ่น ความหมายโดยนัยหมายถึง ผู้ที่ทำงานตามที่ถูกสั่งโดยไม่ต้องใช้สมอง และไม่มีชีวิตจิตใจดุจเป็นเครื่องกล ตัวอย่างประโยค เขาทำงานตามที่หัวหน้าสั่ง โดยไม่ใช้สมองเหมือนหุ่นยนต์ ตัวอย่างที่สอง นางฟ้า ความหมายโดยตรงหมายถึง นางในเทพนิยายที่ถือว่าอยู่บนสวรรค์ ตัวอย่างประโยค เมื่อคืนนี้ฉันฝันเห็นนางฟ้า ความหมายโดยนัยหมายถึง หญิงสาว หญิงงาม หญิงดี ตัวอย่างประโยค เธอเป็นนางฟ้าในสายตาของผม ตัวอย่างที่ 3 เด็กเลี้ยงแกะ ความหมายโดยตรงหมายถึง เด็กที่มีหน้าที่เลี้ยงฝูงแกะ ตัวอย่างประโยค ฉันเห็นเด็กเลี้ยงแกะต้อนฝูงแกะไปเมื่อกี้นี้ ความหมายโดยนัยหมายถึง คนที่พูดจาเหลวไหล กลับกลอก หลอกลวง ตัวอย่างประโยค พวกเขาทั้งหลายไม่ควรทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เพราะจะไม่มีใครเชื่อถือในคำพูด ตัวอย่างที่ 4 เปรี้ยว ความหมายโดยตรงหมายถึง มีรสเปรี้ยวอย่างมะนาว ตัวอย่างประโยค มะม่วงต้นนี้มีรสเปรี้ยวมาก ความหมายโดยนัยหมายถึง มีลักษณะปราดเปรียว ทันสมัย อิสระ มั่นใจ ชอบการคบหาสมาคม ส่วนมากจะนิยมใช้แก่ผู้หญิง ตัวอย่างประโยค ผู้หญิงคนนี้เปรี้ยวมาก ตัวอย่างที่ 5 จับมือ ความหมายโดยตรงหมายถึง ยื่นมือขวาไปจับมือขวา อีกคนหนึ่ง ซึ่งยื่นมาให้จับแล้วเขย่ามือเล็กน้อย ตัวอย่างประโยค คนทั้งสองจับมือทักทายกัน ตามธรรมเนียมฝรั่ง ความหมายโดยนัยหมายถึง ตกลงกันได้ ได้ข้อยุติที่ยอมรับได้ ตัวอย่างประโยค ฝ่ายค้านกับรัฐบาลจับมือกันได้แล้ว เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ตัวอย่างที่ 6 เข้าหู ความหมายโดยตรงหมายถึง เข้าไปสู่รูหู ตัวอย่างประโยค ถ้ามดเข้าหู ให้ใช้น้ำมันมะกอก หยอดลงไปในหู ความหมายโดยนัยหมายถึง น่าฟัง ตัวอย่างประโยค ถ้าอยากให้ใครๆรัก ต้องรู้จักพูดให้เข้าหูผู้อื่น ตัวอย่างที่ 7 ปลาซิว ความหมายโดยตรงหมายถึง ชื่อปลาน้ำจืดขนาดเล็ก อาศัยอยู่ผิวน้ำ ตัวอย่างประโยค ปลาซิว เป็นจำนวนมากชอบว่ายน้ำเล่นในขณะที่ฝนตกและมีน้ำไหล ความหมายโดยนัยหมายถึง ผู้น้อยที่ไม่มีอำนาจ ผู้คนระดับล่าง ตัวอย่างประโยค ยามเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้ พวกปลาซิวอย่างเราเห็นจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างลำบากมาก เมื่อเด็กๆเรียนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนกันบ้างนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันพิจารณานะคะ เราไปเริ่มที่คำถามที่ 1 กันเลยค่ะ คำถามที่ 1 ข้อใดหมายถึง ผู้น้อยไม่มีอำนาจ หรือผู้คนระดับล่าง จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ มี 1. หมู 2. ปลาซิว 3. ลูกเสือ 4. โดดร่ม เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือปลาซิวนั่นเองค่ะ ปลาซิวหมายถึงผู้น้อยไม่มีอำนาจ หรือผู้คนระดับล่างนั่นเองค่ะ คำถามที่ 2 ข้อใดหมายถึงคนเร่ร่อน จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ 1. นกขมิ้น 2. กา 3. หงส์ 4. ห่าน เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือ นกขมิ้นนั่นเองค่ะ นกขมิ้นหมายถึงคนเร่ร่อนนั่นเองค่ะ คำถามที่ 3 ข้อใดหมายถึงโจรผู้ร้าย จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ 1. สีขาว 2. เต่า 3. ชุดดำ 4. ตุ่น เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือชุดดำ ชุดดำหมายถึงโจรผู้ร้ายนั่นเองค่ะ คำถามที่ 4 ข้อใดหมายถึงคนเจ้าเล่ห์ จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ 1. นกฮูก 2. จับกบ 3. งูเห่า 4. สุนัขจิ้งจอก เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ สุนัขจิ้งจอกหมายถึงคนเจ้าเล่ห์นั่นเองค่ะ คำถามที่ 5 ข้อใดหมายถึงผู้บงการอยู่เบื้องหลัง จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ 1. ตกมัน 2. ลอบกัด 3. ชักใย 4. แกะดำ เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือชักใยนั่นเองค่ะ ชักใยหมายถึงผู้บงการอยู่เบื้องหลังนั่นเองค่ะ คำถามที่ 6 ข้อใดหมายถึงมีความเห็นต่าง จาก 4 ตัวเลือกนี้นะคะ 1. เคลียร์ 2. เสียงแตก 3. ยื่นซองขาว 4. ถังแตก เดี๋ยวครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ เสียงแตกหมายถึงมีความเห็นต่างนั่นเองค่ะ คำถามที่ 7 ข้อใดหมายถึงความสูงส่ง ผู้ดี ผู้มีศักดิ์ศรี จากตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะคะ 1. งูเห่า 2. ดอกไม้ 3. เทพธิดา 4. หงส์ ครูเซฟจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะ คือ หงส์ หงส์หมายถึงความสูงส่ง ผู้ดี ผู้มีศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สามารถตอบถูกกันทุกข้อเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย เด็กๆก็ได้เห็นถึงความหลากหลายของภาษากันไปแล้ว ที่สำคัญอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ครูเซฟก็มีใบความรู้และใบกิจกรรมที่แนบมาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ เด็กๆสามารถอัปโหลดแล้วทำได้เลย ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูเซฟนะคะ ครูเซฟจะรอชื่นชมผลงานของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ครูเซฟต้องขอตัวลาก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ